สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะมาทำโดนัทน้ำตาลง่ายๆ ไม่ง้อเตาอบค่ะ สูตรนี้ทำง่ายอร่อยมากๆเลยนะคะทำออกมาแล้วโดนัทของเราจะมีเนื้อนุ่มเนื้อฟูนะคะ รับรองว่ากินแล้วติดใจแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยจ้าอันดับแรกนะคะก็เตรียมนมจืดค่ะ 280 ml นะคะ แล้วก็ยีสต์หวานค่ะ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ จากนั้นค่ะก็ตีส่วนผสมทั้งหมดค่ะให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ 6 ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลที่เจ๊หิวใช้นะคะ จะเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ ถ้าเกิดที่บ้านใครมีน้ำตาลทรายขาวนะคะ ก็ใช้น้ำตาลทรายขาวได้เลยจ้า จากนั้นนะคะก็ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลนะคะละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ จนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ เมื่อน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะตอกไข่2ฟองค่ะ ไข่ไก่2ฟองนะคะ ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะจ๊ะก็ตีไข่ไก่นะคะ ให้เข้ากับนมนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ตอนนี้นะจ๊ะ ไข่ไก่ก็เป็นเนื้อเดียวกับนมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาในขั้นตอนของการใส่แป้งกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเจ๊หิวใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 690 กรัมค่ะ ใส่ลงไปในนมเลยนะคะ เมื่อใส่เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้พายนะคะ ค่อยๆคนแป้งกับนมให้เข้ากันนะคะ ใครไม่มีไม้พายเหมือนเจ๊หิวนะคะ ก็ให้ใช้ทัพพีตักข้าวที่เป็นพลาสติกนะคะ เอามาค่อยๆคนแป้งนะคะ กับนมให้เข้ากันนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ต้องค่อยๆคนนิดนึงนะคะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าเราจะคนจนกว่า ตัวแป้งกับตัวนมนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จนขึ้นเป็นก้อนแป้งนะคะ ตอนนี้นะคะตัวแป้งนะคะกับตัวนมนะคะ เริ่มเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้มือค่ะ ลงไปนวดแป้งกันเลยนะคะ เจ๊หิวล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออนุญาตใช้มือลงไปนวดเลยนะคะ เพื่อความถนัดนะคะ นวดตัวแป้งนะคะให้เข้ากันนะคะ นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นวดประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นก้อนแป้งนะคะ เราจะทำการนวดนะคะ แป้งกับตัวนมนะคะ ที่เราคนส่วนผสมในครั้งแรกนะคะ จนกว่าจะขึ้นเป็นก้อนแป้งนะคะ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ นวดนวดนะคะ ขยำขยำกดกดเขานะคะ เขาจะได้ขึ้นเป็นก้อนแบบในรูปนะคะ ตอนนี้นะคะก็นวดครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งค่ะ อย่าลืมหาผ้าขาวบางหรือฝานะคะ มาปิดเอาไว้นะคะ เราจะทำการพักแป้ง 20 นาทีจ้า ตอนนี้นะคะก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ แป้งก็เริ่มเซ็ตตัวเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเอาเขานะคะออกมา วางไว้ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่เนยค่ะ เราจะใส่เนยนะคะ ลงไปตรงกลางแป้งด้วยนะคะ วันนี้นะคะเจ๊หิวจะใส่เนยนะคะ อยู่ที่ 80 กรัมนะคะ เพิ่มความหอมให้กับตัวแป้งนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวโดนัทของเรามีสีสวยน่าทานด้วยนะคะ ใส่เนยลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้มือนะคะ นวดให้เนยนะคะกับตัวแป้งนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ นวดนวดนะคะ ขยี้ขยี้นะคะ กดกดนะคะ ยิ่งนวดนาน โดนัทของเราก็จะมีความนุ่มนะคะ เวลากินก็จะอร่อยนะคะ นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราก็จะนวดกันอีก 10 นาทีนะคะ นวดให้ตัวแป้งกับเนยนะคะ เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก็นวดแป้งครบ 10 นาทีแล้วนะคะ ตัวเนยกับตัวแป้งเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งทิ้งเอาไว้ 40 นาทีค่ะ คราวนี้นะคะเราจะพักแป้งให้เขาขึ้นฟูเป็น 1 เท่าตัวเลยนะคะ อย่าลืมหาผ้าขาวบางหรือฝามาปิดนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ครบ 40 นาทีแล้วนะคะ แป้งก็ขึ้นฟูเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เอานิ้วชี้ค่ะ กดลงไปตรงกึ่งกลางของแป้งนะคะ เพื่อให้ไล่ฟองอากาศออกนะคะ และเราก็หยิบเขาขึ้นมาค่ะ ใครที่มีแผ่นรองนวดนะคะ สามารถวางลงบนแผ่นรองนวดได้เลยนะ แต่วันนี้นะคะ เจ๊หิวจะวางบนหลังถาดนะคะ เจ๊หิวจะทำเผื่อคนที่เขาไม่มีแผ่นรองนวดนะคะ ก็ให้ทำตามเจ๊หิวได้เลยนะคะ เราจะกดแป้งนะคะ ให้เป็นวงกลมแบบในรูปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการแบ่งอัตราส่วนของแป้งกันค่ะ กดแป้งลงไปเลยนะคะ เมื่อกดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำการแบ่ง อัตราส่วนของแป้งกันค่ะ ใครมีตาชั่งนะคะ ก็สามารถหั่นแป้งนะคะ แบ่งแป้งและนำขึ้นชั่งบนตาชั่งได้เลยนะคะ ใครอยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะ ก็ตัดแบ่งและขึ้นชั่งได้เลย แต่ถ้าเกิดที่บ้านของใครนะคะ ไม่มีตาชั่งนะคะ ให้ทำตามเจ๊หิวนะ เจ๊หิวจะใช้วิธีการแบ่งแป้งเหมือนการตัดเค้กนะคะ แบบในรูปเลยนะคะ วันนี้เจ๊หิวจะทำโดนัทจัมโบ้นะคะแป้งของเจ๊หิวก็จะชิ้นใหญ่นิดนึง แต่ถ้าเกิดใครอยากให้โดนัทมีชิ้นเล็กนะคะ ก็แบ่งแป้งเป็นแบบเล็กๆได้เลยนะคะ สังเกตจากในรูปนะคะ แป้งของเจ๊หิวจะนุ่มมากๆเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆทำตามเจ๊หิวนะคะ ให้ครบขั้นตอนนะ โดนัทจะได้ออกมานะคะ มีทั้งความนุ่ม ความหอมของเนยนะคะ และความอร่อยด้วยนะคะ เมื่อแบ่งอัตราส่วนของแป้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ดึงแป้งออกมานะคะ แล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะ ปั้นให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ เป็นกลมๆให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ เป็นกลมๆเหมือนแบบในรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ดึงแป้งออกมานะคะ จากนั้นก็ปั้นแป้งนะคะ ให้เป็นลูกกลมๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นรูปกันนะคะ เมื่อปั้นแป้งเป็นลูกกลมๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการพักแป้งทิ้งเอาไว้นะคะ 20 นาทีนะคะ อย่าลืมหาผ้าขาวบางมาปิดนะจ๊ะ หรือหาฝามาปิดก็ได้ค่ะ เมื่อพักแป้งครบ 20 นาทีแล้วนะคะ แป้งโดนัทของเราก็จะฟูขึ้นมาแบบในรูปเลยนะคะ จะพองขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะให้นำออกมาทีละลูกนะคะ แล้วก็กดลงไปค่ะ โอ้โห แป้งนุ่มมากทุกคนดูสิคะ แป้งนุ่มมากๆเลยนะคะ กดลงไปนะคะ ไม่ต้องแบนนะคะ กดให้ด้านหน้านะคะ ทั้งหมดเรียบเท่ากันนะคะ กดทั้งข้างหน้าและข้างหลังเลยนะจ๊ะ เมื่อกดไล่ฟองอากาศออกแล้วนะคะ เราก็หยิบเขาขึ้นมานะคะ และทำการปั้นเป็นลูกกลมๆอีกหนึ่งทีนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปขึ้นรูปโดนัทกันนะคะ ปั้นด้านหน้านะคะ ให้มีความเรียบเนียนนวลๆนะคะ แบบนี้เลยนะจ๊ะ เมื่อปั้นเป็นกลมๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้มาขึงหน้าโดนัทกันนะคะ นำไม้นวดค่ะ มาขึงลงบนหน้าโดนัทนะคะ ที่เราปั้นให้เขาเรียบๆนะคะ ไม่ต้องขึงแบนนะคะ ให้อยู่ในระดับที่มีความหนาที่เราจะเอาไปทำโดนัทนะคะ จากนั้นนะคะให้หาฝานะคะ หรือหาอุปกรณ์ในห้องครัวของเราที่สามารถกดรูโดนัทได้นะคะ อย่างของเจ๊หิวก็ใช้ฝาเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะคะ มากดนะคะ กดลงไปในกึ่งกลางของแป้งนะคะ เมื่อกดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ เราจะกดเป็นรูใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทอดแล้วเขาจะพองขึ้นมานะคะ เจ๊หิวจะกดให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ กดลงไปตรงกลางของตัวแป้งเลยนะคะ เล็งจุดให้อยู่กึ่งกลางพอดีของตัวแป้งนะคะ เวลาทำออกมานะคะ รูของโดนัทนะคะ จะได้มาอยู่ตรงกึ่งกลางของตัวแป้งพอดีนะคะ เวลาทอดออกมาจะได้สวยๆค่ะ เดี๋ยวเจ๊หิวจะคลึงแป้งให้ดูอีกรอบนึงนะคะ เผื่อใครดูไม่ทันนะคะ คลึงแป้งให้หน้าเขาเรียบอยู่ในระดับเดียวกันนะคะ ไม่ต้องแบนมากนะคะ จากนั้นก็หาฝานะคะ มากดตรงกึ่งกลางนะคะเพื่อทำรูของโดนัทค่ะ หาฝาที่รูใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาทอดแล้วเขาจะพองขึ้นมาปิดรูนะ ถ้าเกิดฝารูเล็กนะคะ แค่นี้ก็ได้ตัวของแป้งโดนัทที่เราจะนำไปทอดแล้วนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทุกชิ้นเลยนะคะ จากนั้นก็ทำการพักแป้งทิ้งเอาไว้ให้เขาเซ็ตตัว 10 นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะลงไปทอดนะคะ วันนี้นะคะเจ๊หิวนะคะ จะใช้วิธีการทอดนะคะ แต่ว่าเราจะใช้ไฟเบานะคะ เดี๋ยวเจ๊หิวขอปรับไฟลงนิดนึงนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวโดนัทของเราจะไหม้นะคะ จากนั้นค่ะให้นำตะเกียบนะคะ ลงไปคนนะคะ ตรงรูของโดนัทตรงกลางนะคะ เราจะทอดฝั่งละ 2 นาทีนะคะ ขณะเดียวกันก็คอยกลับดูด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวโดนัทจะไหม้นะคะ อันนี้เจ๊หิวก็ใช้ไฟอ่อนสุดๆเลยนะคะ เพื่อที่ทำออกมาแล้วนะคะ โดนัทของเราจะได้น่าทานนะคะ มีสีสวยนะคะ แล้วก็ไม่ไหม้ด้วยจ้ะ เอาตะเกียบนะคะ คนที่รูตรงกลางของโดนัทนะคะ เมื่อโดนัทของเรานะคะ มีสีสวยน่าทานนะคะ และก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักเขาขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันนะคะ ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ โอ้โห สีสวยมากๆเลยนะคะ โดนัทของเรา น่าทานมากๆเลยค่ะ เนื้อตึงๆเลยนะคะ แป้งตึงๆเลยค่ะ โอ้โห สวยมากๆนะคะ นี่เลยนะคะ ทำตามเจ๊หิวนะ จะได้โดนัทที่หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ไหม้ด้วยจ้า ออกมาสีสวยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนำตัวโดนัทนะคะ ที่สะเด็ดน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ มาคลุกลงในน้ำตาลนะคะ ใครชอบน้ำตาลเยอะก็คลุกเยอะได้เลย ใครชอบน้ำตาลน้อยก็คลุกน้อยได้เลยนะคะ สังเกตจากในรูปนะคะ แป้งเขาจะนุ่มมากๆเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำโดนัทน้ำตาลง่ายๆ ไม่ง้อเตาอบ ที่สำคัญสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แป้งโดนัทของเราจะมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ รับรองกินแล้วติดใจทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาจะทำวันไหนจะได้หาช่องเจ๊หิวเจอค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย